ดังนั้นนะคะเวทีการประชุมเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งในวันนี้ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดต้องขอบพระคุณนะคะท่านวิทยานะคะความรู้อยู่แล้วเพราะว่า ยุคนี้ถ้าใครไม่ติดตามข้อมูลข่าวสาร
พันธ์จังหวัดนราธิวาสแต่ว่าก่อนหน้านั้นท่านก็ทำงานใน
มันไม่ใช่แค่เรื่องการเขียนข่าวอย่างเดียว แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเขียนข่าวเพื่อที่ว่าเราจะได้เผยแพร่งานของเราได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างข่าวที่ถูกต้องเราจะให้ดูหมดเลยนะคะ ตอนบ่ายเราจะได้เรียนรู้กัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะออกมาบางครั้งบางทีเราสื่อออกไปเราเขียนออกไปมันไม่ตรงประเด็น เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้หน่วยงานราชการส่วนใหญ่ยังทำการน้องๆหลายคนบอกบางคนเป็นนักวิชาการจะต้องมาเขียนเวลาไปทำสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องระหว่างประชาชนกลุ่มเป้าหมายของเรากับ เริ่มแรกเลยพี่แจงถึงได้บอกว่าให้ยิ้มก่อนนะ ให้เรามีทัศนถูกต้อง มันก็จะเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันเข้าใจไหมคะส่งไลน์ มีเพื่อนบางคนนะแบบว่าไปสองกลุ่มเนี่ยข้อมูลจะไม่เหมือนกันละเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของปลอดภัยอยู่ตรงไหนหน้าที่ปภต้องดูแลนะคะเพราะบางทีความผิดพลาดเพียงนิดเดียวนะคะ คือเขาก็แบบว่าอะไรตัวหนังสือแค่การเขียนอย่างเดียวพี่แจงอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงเนาะ แล้วมาเรียบเรียง แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะมานำเสนอ คุณก็กลับมาทบทวนดูว่าที่คุณเขียนไปเนี่ยมันมีอะไรอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะกระบี่จังหวัดกระบี่ในส่วนของเรื่องเลยเพราะว่าถ้าคุณทำที่กระบี่อย่างเดียวแล้วที่อื่นล่ะเองแต่มันไม่เกี่ยวกับว่าไอ้400 บาทนี่จะทำที่นี่แต่
ใช่ค่ะ
ดีแล้วแต่ว่าอย่างเงี้ยน้องเป็น ที่น่าจะ